เออ เพราะว่าแน่นอนตัวถังได้มาตรฐาน แล้วก็ปลอดภัยด้วย ยังไงยังไงลุ้นเหรอทุกคนลุ้นนะทุกคนลุ้นไปด้วยกัน
สู้ครับพี่วินสู้
ย่างหมูต้องใช้ World Gas แต่ถ้าห่อเนี่ยผมว่าต้องใช้เชฟ
ได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราม้วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอมันยาวแล้วเดี๋ยวมันจะง่าย
ชอบชอบชอบ วินทุกคนเชื่อในวิน
โอเค
ตอนนี้มีประมาณแบบ สี่ร้อยแปดสิบ กล้อง <laughs> ซูมเข้ามาอยู่นะฮะ เฮ้ยมันสวยวิน
ได้
มันดีมาก
รออะไรครับปรบมือให้พี่วินหน่อยครับพี่วินห่อได้แล้วอ่ะ
มันดีมาก เก่งมาก
โอเคพี่วินยกมาเขียงนี้เลย
มันสวยกว่า
วินเมธวิน so hot ทำอาหารกลางงานอีเวนต์งานนี้ทุลักทุเลมาก ล่าสุดหนุ่มวินเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร น้องชายสุดที่รักของหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี ได้ไปงานอีเวนต์ของทาง World Gas ซึ่งงานนี้ได้มาทำอาหารสตรีทฟู้ดพร้อมกับมอบรอยยิ้มสุดเท่ให้กับแฟนคลับมากมาย ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าถ้าเป็นการพูดคุยและการร้องเพลง หนุ่มวินเมธวินสามารถทำได้อย่างดีมากๆ และแฟนคลับก็เคลิ้มทุกครั้งเวลาได้ยินเสียงของหนุ่มวินเมธวิน แต่ตอนนี้หนุ่มวินต้องมาทำอาหาร ซึ่งดูทุลักทุเลแบบสุดๆ เพราะหนุ่มวินกำลังทำโร ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มวินเองก็ยังไม่ไว้ใจตัวเอง พร้อมกับสะบัดหน้าแต่ก็ยิ้มให้แฟนคลับ มองแต่รอยยิ้มและความสดใสของหนุ่มวินไม่มีหยุด แต่งานนี้สุดท้ายแล้ว หนุ่มวินเมธวินก็ได้ชิม แล้วก็ได้บอกว่าอร่อยนั่นเองค่ะ แหมแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำอาหารที่ทุลักทุเลที่สุดเลยหรือเปล่าคะหนุ่มวินขาแต่สุดท้ายถ้าออกมาแล้วอร่อยก็จบนะคะหนุ่มวิน แฟนคลับทุกคนเขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ เพราะตอนนี้หนุ่มวินเองก็มีความสามารถครบด้าน ทั้งเรื่องการแสดงการร้องเพลงรวมไปถึงตอนนี้ที่ได้มาเป็นเชฟอีกก็ยิ่งทำเอา ครบถ้วนทุกมิติมากๆ ฉะนั้นใครที่ต้องการจ้างหนุ่มวินเมธวิน ออกงานอีเวนต์สามารถจ้างได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะให้ทำอะไรหนุ่มวินเขาก็พร้อมอยู่แล้วล่ะค่ะ และแฟนคลับเองก็พร้อม support และให้กำลังใจในการทำกิจกรรมทุกอย่างในงานอีเวนต์อีกด้วยนั่นเองค่ะ และสุดท้ายแล้วสิ่งที่แฟนคลับทำได้ดีมากๆก็คงจะเป็นการถอยรอยยิ้มอันพิมพ์ใจของหนุ่มวินเมธวิน ที่งานนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่า แต่ละภาพดูจริงใจ และดูสนุกจริงๆ ใครอยากเจอหนุ่มวินเมธวินก็สามารถอัปเดตตารางงานของหนุ่มวิน เพื่อไปให้กำลังใจได้เลยนะคะ ขอขอบคุณวินเมธวิน และไบรท์วชิรวิชญ์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ